คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าอายุขัยของมนุษย์นั้นยาวนานแค่ไหน จะเป็นยังไงถ้าเราบอกคุณว่าชีวิตของเราอาจไม่มีขีดจำกัด อย่างน้อยนั่นก็เป็นทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์บางคนกำลังคิดขึ้น มีสิ่งที่เรียกว่าขีดจำกัดเฮฟลิก ซึ่งตั้งชื่อตามลีโอนาร์ดเฮฟลิก เขาได้ค้นพบว่าเซลล์ของเราแบ่งตัวได้เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น ก่อนที่จะหยุดวงจรแบ่งแยกและพิชิตไป ลองนึกภาพว่ามันเป็นดินน้ำมัน คุณบีบและปั้นให้มันเป็นรูปต่างๆได้ตามต้องการ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะเริ่มรวนและไม่นิ่มแล้ว เซลล์ของเราก็เหมือนกับดินน้ำมัน พวกมันแบ่งตัวและเพิ่มจำนวนได้ไม่กี่ครั้งเท่านั้น ก่อนที่จะเริ่มสูญเสียพลัง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราทุกคนจึงมีสิ่งที่เรียกว่านาฬิกาชีวภาพ แน่นอนว่ามันไม่ใช่นาฬิกาจริงๆ แต่เป็นเหมือนตัวจับเวลาในตัวที่นับจำนวนครั้งที่เซลล์แบ่งตัวและเพิ่มจำนวนได้ นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่เมื่อเวลาผ่านไป เราจึงสังเกตเห็นสัญญาณของความชราและเวลาที่ผ่านไป เซลล์ของเราหยุดสร้างใหม่ แต่มีทางไหนที่จะขยายขีดจำกัดนี้ออกไปหรือขจัดขีดจำกัดนี้ออกไปโดยสิ้นเชิงไหม ผู้คนต่างสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้ว ในอดีต มนุษย์มีแนวคิดแปลกๆเกี่ยวกับอายุขัย บางคนถึงกับคิดว่าการมีชีวิตอยู่หลายศตวรรษก็เหมือนเรื่องง่ายๆ คุณเคยได้ยินเรื่องของเมทูเซล่าไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่อายุยืนยาวเป็นพิเศษ เกือบ หนึ่งพัน ปี ตามตำนานเล่าว่ามีต้นไม้วิเศษที่เรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิต และถ้าคุณกินผลไม้ของมัน หรือจิบน้ำเลี้ยงจากต้นไม้นั้น คุณจะได้รับรางวัลเป็นอายุยืนยาวขึ้นอีกหลายปี ในส่วนต่างๆของโลกยุคโบราณ ผู้คนเชื่อว่ามีน้ำพุแห่งความเยาว์วัยซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง พวกเขาจินตนาการว่าน้ำพุแห่งนี้เป็นน้ำพุที่เปล่งประกายระยิบระยับ ตำนานเล่าว่าถ้าพวกเขาดื่มน้ำพุนี้ ริ้วรอยต่างๆจะหายไป ผมหงอกจะกลับมาเป็นสีเดิม และความเจ็บปวดต่างๆจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป นักสำรวจหลายคนพยายามค้นหาน้ำพุแห่งนี้ แต่คุณคงเดาได้ว่าพวกเขาไม่ประสบความสำเร็จ ในจีนโบราณ ผู้คนต่างต้องการค้นหายาอายุวัฒนะ ยาวิเศษที่จะทำให้พวกเขาเป็นอมตะ จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ทรงมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตนิรันดร์ ถึงขั้นส่งผู้คนไปค้นหาส่วนผสมของยาอายุวัฒนะนี้ พระองค์ยังคงเผยแพร่ข้อความนี้ไปยังหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลอีกด้วย เรื่องราวจบลงอย่างน่าเศร้า จักรพรรดิได้ลองของแปลกๆที่เรียกว่าชาสีแดง เขาคิดว่านี่คือส่วนผสมลับที่จะทำให้เขาอ่อนเยาว์ แต่ของสีแดงนั้นกลับมีพิษ และน่าเสียดายที่เนื่องจากความหมกมุ่นของเขาในการมีชีวิตนิรันดร์ เขาจึงจากโลกไปในวัยเพียง สี่สิบเก้า ปีเท่านั้น ย้อนแย้งจริงๆเลยเนอะ ว่าไหม แต่สิ่งนี้แสดงให้เราเห็นว่า แม้แต่คนโบราณก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะหาหนทางที่จะมีชีวิตต่อไป การวิจัยล่าสุดอาจแสดงให้เราเห็นว่าคำตอบของปริศนานี้อยู่ใกล้แค่เอื้อม นักวิจัยตัดสินใจศึกษาชาวอิตาลีชราบางคน ซึ่งมีอายุระหว่าง หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ ปี เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อคุณยังเด็ก ความเป็นไปได้ที่คุณจะจากโลกนี้ไปนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณเริ่มต้นจากความเป็นไปได้ที่ต่ำมาก แต่ความเป็นไปได้นั้นจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทุกๆแปดปี เรียกว่ากฎของกอมเพิร์ส ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นกับผู้คนในช่วงวัย สามสิบถึงแปดสิบ แต่เมื่อเป็นเรื่องของวัยชราจริงๆ นักวิจัยกลับมีความเห็นไม่ตรงกัน บางคนคิดว่าความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บางก็เชื่อว่าเส้นโค้งจะค่อยๆคลายลงและช้าลงเมื่ออายุมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์จึงตัดสินใจสนทนากับชาวอิตาเลียนที่อายุมากประมาณ สามพันแปดร้อย คน พวกเขาขอใบรับรองการเกิดและใบรับรองการทรงชีพมาเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้ถูกหลอกเรื่องอายุเกินจริง และแทนที่จะแบ่งตามกลุ่มอายุ พวกเขากลับติดตามเรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนจากปีต่อปี และพวกเขาก็ได้ผลลัพธ์ที่น่าเหลือเชื่อ พวกเขาพบว่าโอกาสที่คนเหล่านี้จะเสียชีวิตนั้นลดลงเมื่อพวกเขาอายุมากขึ้น เหมือนกับว่าเส้นโค้งของความแก่ชราจะหยุดลงเมื่ออายุครบ หนึ่งร้อยห้า ปี แน่นอนว่าข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากอิตาลี เราไม่แน่ใจว่าข้อมูลนี้จะเหมือนกันในทุกที่หรือไม่ แต่ถึงอย่างนั้น การค้นพบนี้ถือว่าน่าทึ่งมาก และทำให้เราเข้าใกล้ความเป็นอมตะมากขึ้นอีกขั้น นักวิจัยต้องการเจาะลึกลงไปอีก พวกเขาอยากค้นหาว่าทำไมข้อมูลนี้จึงเป็นเช่นนั้น บางทีอาจเป็นเพราะว่าคนแก่นั้นพิเศษ บางทีอาจมีบางอย่างเกี่ยวกับวิธีการทำงานของร่างกายของเราที่ช้าลงเมื่อเราอายุมากขึ้น ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม นี่เป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย และด้วยการศึกษาเพิ่มเติมในลักษณะนี้ เราอาจไขเบาะแสสำคัญต่อไปเกี่ยวกับการแก่ของมนุษย์ก็ได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราได้ค้นพบความก้าวหน้าและจุดเปลี่ยนสำคัญมากมายในการยืดอายุขัยของมนุษย์ คุณรู้ไหมว่าสัตว์บางชนิดดูเหมือนจะแก่ช้ามาก เช่นเต่า เราเรียกสัตว์เหล่านี้ว่าสายพันธุ์ที่ไม่แก่เลย นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาความลับของสัตว์เหล่านี้มานานหลายปีแล้ว บางที ถ้าเราลองดูว่าสัตว์เหล่านี้ทำงานยังไง เราอาจเรียนรู้วิธีชะลอหรือแม้แต่ย้อนกระบวนการแก่ของเราได้ ซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับการแพทย์ฟื้นฟูและการฟื้นฟูเซลล์ ตัวอย่างเช่น กลุ่มคนฉลาดจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยเมน และ เอ็ม ไอ ที ร่วมมือกันค้นหาวิธีทำให้เซลล์กลับมาอ่อนเยาว์อีกครั้ง พวกเขาคิดค้นเรื่องใหม่ๆ พวกเขาศึกษาการทำงานของยีนและตรวจสอบโปรตีนในเซลล์ด้วย จากนั้นพวกเขาค้นพบสารเคมี หก ชนิดที่ทำให้เซลล์ย้อนเวลาได้รวดเร็วมาก หลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ผสมสารเคมีชนิดพิเศษที่ทำให้เซลล์รู้สึกสดชื่นและอ่อนเยาว์เหมือนเมื่อก่อน และสารเคมีเหล่านี้ก็ออกฤทธิ์อย่างมหัศจรรย์ภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ การค้นพบครั้งนี้ยังช่วยเปิดประตูสู่การรักษาโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวัย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหรือข้ออักเสบ ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังคิดที่จะผลิตยาเม็ดที่ช่วยให้คุณรู้สึกอ่อนเยาว์อีกครั้ง เรย์ เคิร์สไว นักอนาคตนิยมเชื่อว่าเราบรรลุความเป็นอมตะได้ภายในเวลาเพียง เจ็ด ปี เขาบอกว่าปัญญาประดิษฐ์ที่ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เคิร์สไวจึงคิดว่าในปี สองพันสามสิบ เราอาจมีหุ่นยนต์จิ๋วที่ซ่อมแซมร่างกายของเราได้จากภายในสู่ภายนอก เช่นหุ่นยนต์จะเข้าไปในเซลล์ของเราและตรวจสอบว่าทุกอย่างทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีอาการเจ็บป่วยหรือแก่ชราอีกต่อไป คงจะยอดเยี่ยมมากเลยเนอะ ในอนาคตอาจมีบางอย่างเช่นนี้เกิดขึ้นได้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยแน่ใจว่าลูกแก้ววิเศษของเคิร์สไวจะแม่นยำแค่ไหน แม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จในสักวันหนึ่งก็ตาม แต่ก็ยังมีข้อสงสัยมากมายว่าจะเกิดขึ้นจริงภายใน เจ็ด ปีข้างหน้าหรือไม่ คำถามใหญ่คือ เราควรพยายามทำแบบนั้นจริงๆหรอ บางคนก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้มาก ใครบ้างที่ไม่อยากอยู่ดูรถยนต์บินได้ และเทคโนโลยีในอนาคตอื่นๆ ลองจินตนาการถึงโลกที่ผู้คนไม่ได้เกษียณเมื่ออายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปี แต่พวกเขายังคงทำงานต่อไปจนกระทั่งอายุเกือบร้อยปี หรือลองนึกดูว่าถ้าปู่ทวดของคุณยังมีชีวิตอยู่และแข็งแรงดี ไม่ใช่แค่ปู่ทวดเท่านั้น แต่รวมถึงทั้งครอบครัวและญาติพี่น้องทั้งหมดด้วย คุณจะมีพื้นที่พอสำหรับทุกคนในมื้ออาหารวันขอบคุณพระเจ้าไหม ถ้าเราทุกคนเริ่มมีอายุยืนยาวขึ้น เราอาจต้องมีบ้านที่ใหญ่ขึ้น อาหารมากขึ้น และสิ่งอื่นๆอีกมากมาย โลกของเราอาจเริ่มรู้สึกแออัด เราพร้อมสำหรับเรื่องนั้นหรือยัง นั่นเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ถ้าเรามีชีวิตอยู่ตลอดไป ชีวิตจะไม่น่าเบื่อหน่ายหรอ บางคนเชื่อว่าการรู้ว่าชีวิตมีวันหมดอายุทำให้เราหวงแหนทุกเวลาของชีวิต คุณจะเลือกอะไร คุณอยากมีชีวิตอยู่ตลอดไปและคิดว่ามันเป็นการเดินทางที่ตื่นเต้นเร้าใจและมีเรื่องเซอร์ไพรส์รออยู่ทุกมุมถนนหรือเปล่า หรือคุณจะเลือกสนุกกับชีวิตแบบที่เป็นอยู่และชื่นชมช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆของคุณ บอกความคิดเห็นของคุณกับเราหน่อย